มาจ้า มาจ้ะ วันนี้นะคะ วันนี้เป็นวันหยุดของกวาง ก็ไม่พ้นออกมากินข้าวนอกบ้านเหมือนเดิมตามสไตล์กวางอะเนาะ วันนี้ ก็เป็นอาหารป่าอีกแล้ว เริ่มกันที่มาแนะนำกันเลยแล้วกันเนาะวันนี้กวางกินอะไรบ้าง เอาอาหารป่าที่แท้ทรูกันแล้วกัน นี่นะคะ ก็จะเป็น กบทอด กบทอดกระเทียม นี่ดั้นด้นมาไกลถึงคลองหลวงเลยนะ กับกบทอดกระเทียม แล้วก็อันนี้ตามมาด้วยแกงคั่วหอยขม ซึ่งเป็นเมนูที่กวางอ่ะชอบมากเลย แต่ไม่ใช่อาหารป่านะ แต่กวางก็สั่งมากินเพราะว่า กวางไม่ใช่สไตล์กินกบเนาะ <laughs> แล้วก็ อันนี้นะจะเป็นปลา ช่อน
ทอดสมุนไพร
ทอดสมุนไพร มาเป็นตัวเลยกรอบๆน่ากินมากเลยให้ดูให้ดูให้ดูนะคะ แล้วก็ เป็น อีกเมนูที่สั่งมาแต่ว่ากวางไม่กินนะคะ ปลาไหลผัดเผ็ดปลาไหลผัดพริกแกง สองเมนูนี้ที่จะเป็นอาหารป่า แต่ว่า อันวันนี้กวางไม่กินโชว์นะ แต่ เออ แล้วก็ถ้ากวางกินโชว์จะกินโชว์อะไรดีโชว์นี้แล้วกันกินกะเพราโชว์แล้วกันนะ เดี๋ยวน้ำจิ้มน้ำจิ้ม ขอชิมน้ำจิ้มหน่อย อยากรู้ว่าเด็ดยังเพราะว่าจริงๆอะ